อ้าว สวัสดีครับ น้ำหลากพี่น้องน้ำหลาก น้ำหลากนะครับ น้ำลัดคอนครับ ตรงนั้นจะเป็นห้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นป่าอ้อยแล้วก็ทางรถเที่ยวนะครับอ้อยจะไม่ขึ้นครับ ตรงนี้ถ้าจะเป็นหนองอยู่ข้างในนะครับ หนองหนองบ่ได้สูบพี่น้องใส่หมองลัดป่า ฝนตกน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อันนี้ก็ เป็นหมอง สามเซนนะครับอยาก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 ทีไปหน่อยนึง นี่ก็ผลงาน ผลงานนะครับยามไปรอบหนึ่งครับ รอบละ แปดเก้าตัวครับใส่บวไก่นะครับ เดี๋ยวนะครับถึกแล้วครับพี่น้อง ถึกแล้วถึกแล้วคุณ ตื้นๆนึงดิ เบื้องน้ำนี่ น้ำล้นห้วยนะครับปลาไหลเข้าหนองแล้วปลาก็จะถึกนะครับ สามเซนนะครับสดๆครับ หนึ่ง ถึกนะครับ สอง สองตัว รอบนี้นะครับยามเรื่อยๆครับนั่ง รูดเฟสจากพักแล้วก็ ยามไปพี่ครับถือกอยู่พี่ครับดิ้นดึกดึกดึกอยู่ใต้เห็นบ่ นี่นะครับ นี่นี่ นี่ถือกครับสองครับมงนี้ครับ ไม่ได้ใส่เบ็ดนะครับเบ็ดปรากฏใส่ไม่ได้แล้วครับน้ำห้วยโมงขึ้นไหลครับ ร่นออกแกงแล้วครับออกฟังละ ต้องอาศัยใส่มองหากินไป ตื้นๆนะครับน้ำนี่โทษนะครับ ท่วมหลังตีนนี่แหละไปครับ มันจะถืออยู่สองมองนะครับตรงนั้นเป็นร่องน้ำนะครับที่เราผ่านมา แล้วก็มาถือตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้จะ เลิกจะคืบนึงน้ำกำลังจะจะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ตัวปลาครับนี่นี่ สามเซนนะครับปลาขาวอีไทย ไส้งามๆ ครับ ถือนะครับนี่ ถืออยู่พี่ครับนี่ โอ้ ตัวใหญ่ก็มุดบัวได้นะครับมุดมุดบัวบัวลมครับต้องสี่เซนไปสั้น อืม สามเซน ตื้นๆก็ถึกนะครับ ถ้าน้ำขึ้นนะครับน้ำแห้งนี่บ่ถึกนะครับ ฮะ นี่แหละครับ คาดการว่าตอนแรงก็จะ ท่วมเนินนี้นะครับมองอยู่ในกระมังนี่อยู่ ก็จะใส่ไว้นะครับมื่นเศร้าถึงหัวเขาแน่นอน มาถึงกิ่วนี้นะครับ เป็นทางมา ครับ นี่ก็ ใส่เบ็ดเหยื่อปูกันไว้นะครับ มือแรงครับมือแรงครับ มีลุ้นมีลุ้น น้ำไหลเข้าหนองครับ ออกจากห้วยมุงไหลเข้าหนองผ่านป่าอ้อย อันนี้ก็ เออเหยื่อลอยเหยื่อลอยเหยื่อลอย เอากบน้อยมาใส่นะครับ สวบกุบกับกุบกับอยู่บ่ฮู้ว่าปลาอย่างเอาแค่นี้ก่อนนะครับปลดเอาปลามองก่อน